ไว้เสริมบารมีในด้านการค้าขาย บายสีเปิดทรัพย์เจ็ดนิ้ว ไว้เสริมดวงบารมีด้านธุรกิจค้าขายรุ่งเรืองบายสีเปิดทรัพย์เก้านิ้ว ไว้เสริมบารมีในด้านธุรกิจค้าขายร่ำรวย บายสีนาคกำไร ไว้เสริมดวงบารมีธุรกิจการค้าผลกำไรดีบูชาบายสีนาคขอพรไว้ขอพร
ครับอันนี้ก็เป็นที่เก็บรองเท้าแล้วก็จะมีของเดี๋ยวพาไปชมนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สมหวังดังปรารถนา ที่มาในวันนี้
ใจเย็นครับผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปชม
เจ้าย่าศรีปทุมมาจงแผ่เมตตาบารมี
เขายังถ่ายรูปไม่เสร็จนะ
รักษาคุ้มครองดลบันดาลให้ท่านที่มาเที่ยวคำชะโนดมาเที่ยวอำเภอบ้านดุงจงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์เดินทางด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจน
นะครับ ถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวจะพาไป ดู เลข อันนี้สวยนะ
โชคดีมีชัยการการงานค้าขายร่ำรวย
นะครับ อันเนี้ย
นะครับ
พญานาคเจ็ดเศียร
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านผู้
อันนี้มันไม่เจ็ดแล้วนี่นะอันนี้มัน
ป้านะอา
แปดเก้าเศียรนะผู้ชม
ศรีปทุมมา
อันนี้เป็นพญานาคเก้าเศียรนะครับ
เดินทางมากราบไหว้ขอพรเจ้าปู่เจ้าย่าในครั้งนี้
นะครับเขาทำมาสวยนะครับ
คำชะโนดยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดี
แล้วก็มี บวงสรวงเดี๋ยวเขาแก้บน นะครับ นี่ก็รอ จนอยากได้เลขใช่ไหมเดี๋ยวจะให้ดูเลขนะใจะเย็นแวะเดี๋ยวจะให้ดูเลข
อันนี้กำไรมหา วิธีการอุ้มนะคะ
นะครับอันนี้เป็นเลขนะฮะท่านผู้ชม นะพาไปชมเลขนะ นะครับ ไม่รู้ว่าชอบเลขไหน นี่มีเขาลำถวายอีกฮะ วันนี้มีลำถวายเยอะผู้ชม วันนี้เขาก็จะโชว์
พร้อมนะคะสามสี่ลุกค่ะ เราต้องที่ยืนฝั่ง พร้อมค่ะสามสี่ลุกค่ะ พี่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 เอาฝั่งนี้ พี่ยืนฝั่ง
อันนี้ก็ลำขอพรนะ งวดที่แล้วก็ถูกหวยนะครับ ถูกหวยเด็ดๆเลยนะครับ เดี๋ยวงวดนี้เป็นตาเราบ้างแล้วครับ ท่านผู้ชมที่ให้ผู้ชมดูขันน้ำมนต์นะ ผู้ชมดูเลยนะครับ ท่านที่มีโชคก็ตีเอาเองนะ
อยากกินอะไร แต่เขาไม่ให้ถือเข้าไปมั้งใช่ไหมออกมาก็กิน
ผู้ชมชมนี้เสร็จนะเดี๋ยวจะพาไป ชมเลขในถัง หรืออ่างน้ำมนต์นะ
รองเท้าเอาไว้นี่นะคะ รองเท้าเอาไว้นี่เลย
เป็นการรำถวายนะครับขอพรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมเลขผู้ชมใจเย็นนะเดี๋ยวผมหาเลขให้ชมที่เขา ขอพรแล้วก็ถวายนะที่เขาถูกงวดที่แล้วเนี่ยเขาไปแล้วครับเขาไม่เอาน้ำมนต์ไปนะเขาให้ผู้ชมได้ชมต่อนะครับ ชมดูเองนะครับแล้วก็ตีเอาเองนะครับ คิดเอาเองนะครับตอนนี้อยู่ที่คำชะโนดนะครับงวดนี้เลยนะครับที่เขาเล่นกันนะครับ ที่นี่ไม่มีขายแล้วนะครับที่นี่ไม่มีขายนะครับเลขตัวนี้หมดแล้วครับ เห็นไหมฮะเห็นจะจะไหม นะอันนู้นเขาลำเฉยๆ อันนี้เขาจะมีเลข กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามมาเลยนะครับท่านผู้ชมได้จะชมเลขเด็ดๆทุกงวดนะครับทุกงวดเลยนะครับ นะก็ถือว่าเป็น เลขที่หลายคนหลายท่านชอบ นี่ก็เพื่อนนะครับ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านและลูกหลานผู้สื่อสายโทเจ้าแม่ศรีปทุมมาทุกท่านครับ ที่เดินทางมากราบ
นี่ผู้ชมอยู่ที่คำชะโนดนะครับ เลขเด็ดที่ถังน้ำมนต์หรือที่ขันน้ำมนต์เนี่ยนะฮะผมให้ชมแล้วนะครับเลขเด็ดที่เขาขอกันไปนะ ใครชอบเลขไหนใครชอบแบบไหนก็ต้องซื้อเอาเอง ชอบเอาเองซื้อเอาเองนะครับเพื่อถูกใจ นะครับ คือ เขาเรียกว่าพ่อปู่ศรีสุโธ นะครับท่านอยากจะให้โชคนะครับท่านผู้ชม คนที่ชมกดไลค์กดแชร์บอกบุญต่อของคำชะโนดนะครับท่านผู้ชม
ครับเป็นเรื่องตามความศรัทธาของท่านได้เลยครับและท่านยังมีทางเชื่อมจากรถมาเชื่อมได้ที่จุดนี้ถนนหนึ่งท่านได้ช่วยเหลือญาติพิการสาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟยังกำลังจะปรับปรุงภูมิทัศน์วัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำชะโนดด้วยนะครับและยังจะได้ช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆผู้พิการที่ได้โอกาสได้บุญกุศลแก่ท่านและครอบครัวเสริมบุญเสริมบารมี
นะครับ เลขดีเลขเด็ด
ครับ
เห็นไหมฮะท่านผู้ชมเห็นยังเอ่อพอจะได้เห็นเลขชัดๆไหมครับ
นี้เราจะ
ถ้าเห็นไม่ชัดบอกนะครับยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับยังไม่ได้เดินไปไหนถ้าเดินไปไหนแล้วก็คงจะไม่เห็นบรรยากาศอย่างนี้แล้วนะครับ แต่ เอ่อวันนี้มีขันนี้ขันเดียวนะ นะครับ ขันน้ำมนต์วันนี้มีขันนี้ขันเดียวนะครับสำหรับวันนี้แล้วงวดเนี้ยนะครับมีอันเดียวที่เขาขอเลขกันโดยตรงเลยขออันนี้เลยนะเขามาขอเลขนะครับงวดที่แล้วก็ถูกวันนี้ก็เลยมาขอใหม่นะครับแล้วก็ขอขันนี้ขันเดียวเลยท่านผู้ชมดูนะขันอื่นไม่มีนะ เอออันเนี้ยเห็นไหม
บารมีในด้านธุรกิจค้าขายร่ำรวย
ขันอื่นไม่มีนะครับ ขันอื่นจะไม่มีเลขนะครับไม่มีขันน้ำมนต์นะครับท่านผู้ชม นะอันนั้นเดี๋ยวผมให้ผู้ชมได้ดูอีกเที่ยวหนึ่งแล้วกันนะเพื่อความถูกใจสบายใจ นะ จับตาจ้องตากดไลค์กดแชร์บอกเพื่อนบอกฝูงได้นะถ้าได้เงินหรือถูกเลขก็เอามาแบ่งปันทำบุญที่วัดศรีสุโธนี่แหละครับเอามาทำบุญที่วัดศรีสุโธเลยครับท่านผู้ชม
ความสวัสดิภาพปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจน
นะเดี๋ยวแช่ไว้ให้นิดหนึ่งนะท่านผู้ชมจะได้อธิบายแล้วดูออก แคปไว้ได้นะแคปไว้ได้กดไลค์กดแชร์ได้ครับท่านผู้ชม
เกียรติคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาลูกหลานเจ้าปู่ศรีโธเจ้าย่าศรีปทุมมาทุกท่านครับ ที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรเจ้าปู่เจ้าย่าในครั้งนี้
เห็นไหมฮะ มีมีเห็นไหมมีเลข
วิสาหกิจชุมชนบ้านโนนเมืองคำชะโนดยินดีต้อนรับทุกท่าน
เอออันนี้เขาตั้งน้ำมนต์ไว้อย่างเดียวนะตั้งขันแล้วก็มันหยดลงไปนะเขาไม่ได้เขียนนะท่านผู้ชมเห็นไหมอันนี้มันเหมือนเลขสามเลยอะจะจะนะเลขสามมาตัวหนึ่งแล้วล่ะ เลขสามเลขศูนย์แล้วไอ้เลขทำไมอันนี้กลมใหญ่ๆเนี่ยกลมใหญ่ๆเนี่ยมันกลมใหญ่จังนะ กลมใหญ่จัง
มาลัยสด
อันนู้นเหมือนเลขเจ็ดเลยครับ
ได้เลยครับเชิญเลือกได้เลยนะครับกลุ่มวิสาหกิจ
อันนี้เหมือนเลขเจ็ดเลยเห็นไหม
ชะโนดร่วมกับวัดศรีโธคำชะโนดได้จัดทำเครื่องสักการะบูชาเครื่องไหว้ไว้บริการท่านตรงนี้แล้วครับเชิญเลือกตามกำลังศรัทธาของท่านได้เลยนะครับอย่าท่านมาบูชาเครื่องสักการะบูชา
ไม่รู้เหมือนกันครับนะพ่อปู่ขออธิษฐานท่านเลยนะครับขออธิษฐานพ่อปู่ ศรีสุโธแม่ย่าศรีสุธมาแล้วก็พญานาคทุกพระองค์ที่อยู่คำชะโนดนะครับ นะครับนั่นด้านหลังเป็นป่าคำชะโนดนะครับท่านผู้ชม
ที่ได้โอกาสได้เป็นบุญกุศลแก่ท่านและครอบครัวเสริมดวงเสริมบารมีของท่าน
นะครับก็คงจะถูกอกถูกใจ
บูชาดอกไม้พวงมาลัยพานบายสีพญานาคที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เราจัดเป็นของใหม่ไว้ให้ท่านจะไม่มีการเวียนของเก่าแต่มาเป็นของใหม่ให้ท่านบูชาโดยเด็ดขาดและเราจะทำไว้ใหม่ตลอดครับเรียนเชิญเลือกบูชาไม่ว่าจะเป็นบายสีนาคพ่อปู่ย่าไว้
อันนี้เป็นเลขนะฮะที่ให้ดูนะครับ
บายสีนาคม่วงไว้เสริมดวงด้านการเงินไหลมาเทมาบายสีนาคประทานพรไว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สมหวังตาม
แล้วก็จะมีเลขอีกหลายๆงวดอยู่ ก็คงจะรองวดถัดไปงวดนี้คงจะ ได้อย่างนี้ นะครับวันนี้นะครับอยู่ที่คำชะโนดนะนี่ให้พญานาคองค์ใหญ่ที่เขาทำเพื่อบวงสรวง นะขอพรตัวหนึ่งองค์เนี่ยไม่ต่ำกว่าเป็นแสน นะครับ
ยศถาบรรดาศักดิ์ ท่านที่มาในวันนี้
วันนี้ก็ยังมีคนมาแก้บนขอโชคขอลาภนะครับค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ บรรยากาศก็ยังโอเคอยู่ท่านผู้ชมนะครับบรรยากาศก็ยัง
ที่แข็งแรงสมบูรณ์
ใช้ได้อยู่ นะครับ
ปลอดภัยอย่าเจ็บ
บางคนเขาก็
โชคดีมีชัยกิจการ
ถูกนะ
รุ่งเรือง
เออขอพรถูกเขาบอกว่าถ้าคนที่มาซื้อเลขที่เนี่ยที่คำชะโนดนะท่านผู้ชม